แตงโมลูกใหญ่นะคะ แตงโมลูกใหญ่ แตงโมลูกใหญ่ค่ะ เอาแตงโมไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย มะนาว ขนมจีน พริกขี้หนูเขียว พริกขี้หนูแดง มีหลายอันหลายอย่างจ้า อันนี้พริกกะเหรี่ยง แล้วยายดึงไปกินก่อน พริกกะเหรี่ยงยายชอบกิน มีหลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย สองโมงเช้าออกขายวันนี้ ขายแถวบ้านล่ะพี่น้อง มะเขือม่วงมันออกเหือ มันร้อนพี่น้องมันร้อน มันร้อน มัดไว้เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายยุงหลายคักโพด ยุงหลายออกไกลยากันยุงก็บ่ได้ ยุงตึงตังตึงตัง มีแตงร้านแตงกวานะคะ มะเขือเปราะ มะเขือม่วง กะหล่ำปลีสวยๆ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายแหน่เด้อพี่น้อง อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายแหน่เด้อ ถ่ายตอนเช้ามันออกเหี่ยพี่น้องถ่ายตอนเช้า บ่คือกลางคืน คืนนี้แล้วถ่ายโลดนั่น งามหลาย เอาเช้านี้ออกเหี่ย ยุงกัดแหม นี่ลูกออกสายยายก็เลยมาถึตื่นสายมา มาถ่าย ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ มีมะ มะเขือม่วง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ